YG ตอกกลับข่าวลือ จีซู ซงฮึงมิน ลือเรื่องเดท เผยไม่มีมูลไม่เป็นความจริง สวัสดีทุกคนค่ะ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่า จีซูหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ และนักเตะซงฮึงมินว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์เดทกัน ล่าสุดข่าว YG Entertainment ต้นสังกัดของจีซูวง BLACKPINK กล่าวในการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าเราทำให้ชัดเจนว่าข่าวลือเกี่ยวกับการเดทที่เกี่ยวข้องกับจีซูวง BLACKPINK นั้นไม่มีมูลไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เราขอชี้แจงอย่างชัดเจนว่าข่าวลือเรื่องการเดททั้งหมดที่เกี่ยวกับจีซู BLACKPINK ไม่เป็นความจริงไม่มีมูล YG ได้กล่าวเสริมว่าในขณะที่ข่าวลือกำลังแพร่กระจายไปต่างประเทศ และมีความกังวลเกี่ยวกับความเสียหายต่อศิลปิน เราต้องแก้ไขข้อมูลที่ไม่ถูกต้องว่าไม่มีมูลไม่เป็นความจริงเรื่องการเดท เราขอให้ทุกคนงดเว้นการคาดเดาเรื่องต่างๆ โดยไม่มีมูลความเป็นจริง สำนักข่าวเกาหลีหลายสำนักเลยนะคะ ได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับ YG Entertainment ออกมาประกาศเรื่องเดทจีซู BLACKPINK นะคะ และซนฮึงมินอย่างไม่มีมูลไม่เป็นความจริง โปรดอย่าคาดเดาและไตร่ตรองให้ดีนั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ